ฟื้นฟูอัมพาตลด 20 กิโลใน 3 เดือน เบาหวานความดันหายสนิทให้ทำตามสูตรวันนี้นะครับ เป็นเบาหวานอยากลดพุงลดน้ำหนักลดไขมันนะครับ ฝึกกินเป็นช่วงเวลา ฝึกกินเหลือแค่ 2 มื้อ หรือการทำ IF ทุกคนทำได้ ไม่มีข้อแม้ยกเว้นคนที่เป็นเบาหวานหนักๆ หรือคุณทุพโภชนาการ หรือเด็กกำลังโต คุณเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์อันนี้คือไม่ต้องไป IF แต่ถ้าคุณเป็นคนทั่วไป ทุกคนทำ IF ได้หมด ถ้าคุณอ้วนเป็นโรคเรื้อรัง เป็นเบาหวานไขมันความดัน คุณทำ IF ได้ และ IF จะช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดคุณคุมได้ดี ความอ้วนลดลงได้ดี ฟื้นฟูเรื่องของโรคสโตรกได้ IF คือกินช่วงอดช่วง ช่วงนี้กิน ช่วงนั้นไม่กิน ช่วงที่กินก็กินให้ดี ไม่ใช่ทำ IF แล้วอาหารไม่คุม ออกกำลังกายไม่ออก ดื่มมั่วซั่วพังครับ ห้ามทำ IF แบบนี้เด็ดขาดถ้าคุณอยากผอมเร็ว คือ 1 ฉันคิดว่าฉันทำ IF แล้วช่วงที่ฉันกิน ฉันกินอะไรก็ได้ ไม่ใช่นะครับ 2 คือฉันไม่ให้ความสนใจกับปริมาณน้ำและเครื่องดื่มเวลาฉันทำ IF หลายคนฉันทำ IF แล้วจะดื่มเหล้าก็ได้ไม่ได้นะครับ 3 คุณทำ IF สุดโต่งเกินไป 3 วัน 72 ชั่วโมงไม่กินแล้วไม่เคยทำมาก่อน อันนี้ห้ามทำคุณจะเป็นลม 4 คุณทำ IF จนกล้ามหาย ก็คือคุณทำ IF แต่คุณไม่ไปออกกำลังกายไม่ไปยกเวท แบบนี้ก็ไม่ดีครับ คุณต้อง IF และกินให้ถึง กินให้ดี กินโปรตีนให้ถึง กินกากใยให้ถึง กินไขมันดีให้ถึง แล้วไปยกเวท แล้วทำ IF นี่คือสิ่งที่ FC เรานะครับเขาสุขภาพดีขึ้นได้เขาหายจากสโตรกได้ สูตรเร่งเผาไขมันช่วง IF ทำ IF ยังไงให้ผอมเร็ว เบาหวานลดและลดสมองเสื่อม ก็คือช่วงทำ IF ดื่มน้ำแร่ให้ได้อย่างน้อย 2 ลิตร หรือ 1 ลิตรอย่างน้อย และก่อนที่คุณจะ break fast ดื่มน้ำก่อน 500 ซีซีและผสมกับ psyllium husk 1 ช้อน psyllium ผสมกับน้ำเยอะๆ แล้วช่วงที่คุณ fasting ดื่มชาเร่งเผาผลาญ ชา อูหลง ชาดำ ชาอะไรก็ได้ที่ไม่หวาน แต่ดีที่สุด 2 ชาครับ ชามัทฉะออร์แกนิก และชาผูเอิร์ส2ชาที่คนอยากผอมต้องรู้จัก โดยเฉพาะคนที่มีไขมันพอกตับ ไขมันในเลือดสูง LDL สูง ไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับ 2 ชาบวก 1 กาแฟดำ จะเร่งเผาผลาญในช่วง IF สุดยอดสารสกัดที่ผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ป่วยสโตรกหรือผู้ป่วยความดัน ควรเสริมควบคู่กับยาคุณหมอ และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการออกกำลังกาย 1. วิตามิน D3 K2 จำเป็นมากๆ 2. แมกนีเซียมจะช่วยทำให้คุณหลอดเลือดยืดหยุ่นตัวได้ดีขึ้น 3. วิตามิน B รวมที่เป็นวิตามิน B Active Form 4. โอเมก้า 3 เป็นสุดยอดไขมันดี ที่จะทำให้คุณลดความเสี่ยงสมองเสื่อม ลดไตรกลีเซอไรด์เพิ่มไขมันดี อันสุดท้ายของเรื่องสารสกัดนะครับโคเอนไซม์ Q10 ยิ่งถ้าคุณไขมันสูง กินยาลดไขมัน เสริมไปเถอะโคเอนไซม์ Q10 การที่คุณกินยาลดไขมัน มันลดการสร้างพลังงานระดับเซลล์ทำให้ไมโตคอนเดรียของคุณเนี่ยมันอึดอัด เราก็ต้องช่วยเสริมโคเอนไซม์ Q10 ให้เข้าไปสำหรับใครที่อยากเร่งระบบเผาผลาญอยากสู้มะเร็ง อยากกระตุ้นหน้าใส อยากบำรุงสมอง ผมแนะนำเลย มัทฉะออร์แกนิกชามัทฉะแท้ออร์แกนิก จะช่วยให้คุณคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น LDL ดีขึ้น ต้านสมองเสื่อม สู้มะเร็ง สู้อัลไซเมอร์ เปลี่ยนจากน้ำหวานทุกชนิดที่คุณดื่ม มาเป็นมัทฉะ มาเป็น cacao มาเป็นชาอะไรก็ได้ที่ไม่หวาน อีกอันหนึ่งที่ประเทศไทยอาจจะหาไม่ได้ก็คือชาพูเอิร์สลดไขมันในช่องท้องได้ดีมากๆ แล้วก็เพิ่มเชื้อดีในลำไส้ได้ด้วย และดื่มในช่วง fasting ได้ แล้วคุณจะน้ำตาลในเลือดกลับมาคุมได้ดีขึ้น คุณจะไม่หิวจุกจิก และระบบเผาผลาญจะดีขึ้นด้วย ถ้าคุณเป็นเบาหวาน คุณต้องไปเดิน ถ้าคุณไม่เดินอีกหน่อย คุณเป็นแผลที่เท้า คุณจะโดนตัดแขนตัดขา เพราะแผลมันไม่หาย หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงเส้นประสาทของคุณ มันไปเลี้ยงไม่ได้ มันอักเสบ หรือมันมีน้ำตาลไปอุดตันในเส้นเลือดฝอยส่วนปลายทำไมคนที่เป็นเบาหวานจึงมีแผลเรื้อรัง เพราะหลอดเลือดไม่ดีครับ เพราะหลอดเลือดสูญเสียความยืดหยุ่นตัว แล้วอะไรจะแก้ปัญหานี้ครับ ไปออกกำลังกายและลดอาหารสีแดง ลดอาหารสูตรเหรียญทองแดงที่ผมทำไว้ให้เพื่อนๆ ก็พิมพ์ว่าอาหารสีแดง อยากคอเลสเตอรอลดี อยากลด stroke อยากผอมเร็ว อยากลด 5-20 โล คุณกินสูตร Pre Meal Loading ก่อนมื้ออาหาร 30 นาที psyllium husk ถ้ามือใหม่ขอ 1 ช้อนชาก่อน ถ้าเริ่มไม่มือใหม่แล้วเอาเป็น 2 ช้อนชา กับน้ำครึ่งลิตร 30 นาที ใส่ shaker แบบนี้ แล้วเราก็เขย่า แล้วเราก็ดื่ม เวลาผสม psyllium husk อย่าปล่อยไว้นาน ดื่มทันที 30 นาทีก่อนทุกมื้อ และก่อนมื้อนั้นอีกทันทีเลย ก่อนจะคำแรกเลย น้ำเย็น 1 แก้วใหญ่ๆ ไขมันและน้ำตาลยิ่งลงดีสุดๆ